สวัสดีครับพี่วันนี้ก็จะมารีวิวดาบ เนาะ ปลาย แบบนี้นะครับปลายบัวนะ ครับตาเต่า เต่าจิ๋วนะครับเต่าตัวเล็กๆ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มีอยู่สองด้านนะครับ เต่าตัวเล็กมากเลยมีอยู่สองด้านนะครับ สันดาบนี่ค่อนข้างจะหนานะ ฝังตอง3จุดนะครับ นี่จุดที่1นี่จุดที่2อันนี้จุดที่3นะครับ ก็จะมีตองเนี่ยฝังอยู่3จุดนะครับ ด้ามหวาย บูรณะมาใหม่นะสวยเลยนะครับ หวายก็ตามที่เห็น ครับละเอียด นะครับปลายดาบ ปลายดาบก็เป็นแบบนี้เนาะก็สวยๆนะครับ ร่องเลือดก็มีนะแต่มันไม่ค่อยชัดแล้วมันจางๆไปแล้ว นะครับแต่เคยมีร่องเลือดอยู่ก็แล้วกัน นะครับ โอเคนะครับ ครับผมฝังตองนะตาเต่าเต่าจิ๋ว เต่าจิ๋วๆเลย1ตัว2ตัวครับผมสวัสดีครับ